เมื่อน้ำเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติมอบให้เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ภาพแห่งความทรงจำเรื่องราวของสายน้ำ บริบทใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ณ ใจกลางเมืองหลวง กรุงเทพมหานคร หากใครกำลังจะคิดย้อนวันวานเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์ วันนี้เราขอเสนอเส้นทางเดินเรือสีเขียว เส้นทางที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆของทางกรุงเทพมหานคร วิถีใหม่เพื่อโลกของเราค่ะ นวัตกรรมเรือโดยสารไฟฟ้าแห่งคลองผดุงกรุงเกษม นับเป็นเรือพลังงานไฟฟ้าพลังงานสะอาดสายแรกของไทย ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง อีกทั้งยังเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นโดยฝีมือคนไทย ซึ่งได้ทำการเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้
เรือพลังงานสะอาดโครงการแรกของประเทศไทยครับ ก็เราได้สัญญาจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ก่อนหน้านี้เราทดลองเดินเรือโดยใช้เรือดีเซลกับเรือ อี วี ที่ที่นั่งอยู่ตอนนี้นะฮะว่าเราเอามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ได้ผลศึกษามาอันหนึ่งว่าความประหยัดความปลอดภัยแล้วก็ความคุ้มค่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจากที่เราเดินเรือมาประมาณปีกว่าๆในการทดลองเราก็พบว่า ค่าเชื้อเพลิงถ้าเราเทียบกับดีเซล กับเป็นตัว อี วี เนี่ยมันต่างกันประมาณสี่เท่ากว่าๆนะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากทางกทมก็เลย ให้สัญญา มาให้เดินเรือแบบเต็มระบบนะครับซึ่งณวันนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นการเดินเรือเต็มระบบเป็นการเดินเรือจริงรับผู้โดยสารจริงแล้วนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญ พร้อมทั้งมุ่งมั่นในการพัฒนาโครงข่าย ระบบขนส่งมวลชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนได้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้น โดยมุ่งเน้นพัฒนาระบบขนส่งมวลชนให้เชื่อมโยงกันแบบไร้รอยต่ออย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ ตามนโยบายล้อ ราง เรือ โดยที่โครงการพัฒนาระบบการเดินเรือในคลองผดุงกรุงเกษม เป็นโครงการหนึ่งของรัฐบาลที่สอดคล้องกับนโยบายของทางกรุงเทพมหานคร ที่ให้ความสำคัญกับการเดินเรือในคลองต่างๆ พร้อมทั้งยังมุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นเส้นทางสีเขียว โดยการนำเรือที่ใช้พลังงานสะอาดอย่างพลังงานไฟฟ้ามาให้บริการแทนเรือเครื่องยนต์ดีเซล เนื่องจากเรือพลังงานไฟฟ้าจะมีการเดินเรือด้วยเสียงที่เบามาก อีกทั้งยังปลอดฝุ่นควัน ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
ก็อันที่หนึ่งเลยที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของ pollution นะครับแล้วก็มลภาวะทั้งหลายก็คือถือว่าเป็นศูนย์นะครับอย่างสังเกตได้ก็อย่างที่เราสัมภาษณ์กันอยู่ณตอนนี้นะฮะเราจะไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็นั่งแล้วก็จะไม่เครียดนะครับแล้วก็ ถ้าลองไปเปรียบเทียบกับเรือธรรมดาที่ใช้เครื่องดีเซลหรือเครื่องเบนซินก็ตามเสียงมันจะดังมากแล้วก็จะมีควันมีอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของกรุงเทพมหานครของประเทศไทยแล้วเป็นโครงการแรกที่เราได้ทดลองแล้วก็ได้เดินเรือจริงเลยรับผู้โดยสารจริงนะครับ ประหยัดพลังงานประมาณสี่เท่าแล้วก็มลภาวะถ้าตีค่าเป็นเรื่องของมลภาวะก็คือมหาศาลนะครับ กับควันที่เราไม่ได้ปล่อยออกไปกับ ตัวของน้ำมันหล่อลื่นต่างๆซึ่งมันเป็นผลเสียต่อโลกหมดนะฮะตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย
แต่ก่อนผมอยู่เรือโดยสารคลองภาษีเจริญครับแล้วก็เขาเริ่มมีนวัตกรรมเรือไฟฟ้าก็เลย ได้มาขับ ลำแรก ลำเรือต้นแบบนะครับ แล้วก็ เป็นคนฝึกกัปตันด้วย ก็เลยได้มาขับลำนี้ครับ ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเรือดีเซลจะขับแบบหนักหน่วงนิดนึงแล้วก็มลภาวะทางเสียงทางกลิ่นก็แตกต่างกับเรือไฟฟ้าโดยสิ้นเชิงครับ ลักษณะการการบังคับเรือไฟฟ้ามันจะคนละอย่างกับเรือดีเซลเลยวิธีการบังคับเลี้ยวก็ไปคนละทางตรงกันข้ามเพราะว่าลักษณะเครื่องมันให้ตัวได้แต่กับดีเซลมันเป็นเพลาบังคับเป็น ใบจักร fix อยู่กับที่แต่นี่เครื่องมันหันซ้ายหันขวาได้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามระบบของเรือครับก็ใช้ต้องใช้ความสามารถพอสมควรช่วยลดมลภาวะหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นบนหลังคาเรือก็มีแผงโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานบริสุทธิ์ธรรมชาติด้วยแล้วก็ โลกโลกเราร้อนร้อนขึ้นทุกวัน การเอาพลังงานไฟฟ้ามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อ ขนส่งคมนาคมผมว่าเป็นประโยชน์ ดีๆเลยครับ ก็ก็อยากให้มีนะครับ ผมว่าเพราะว่าเรือเรือดีเซลอ่ะมันเวลามันเสียหรือว่าต้อง maintenance อ่ะการถ่ายน้ำมันเครื่องเอยหรือว่าน้ำท้องเรือเอยมันก็จะมีน้ำมันเจือปนในในน้ำท้องเรือ มันก็จะไปเวลานั้นมันก็ต้องสูบออกอ่ะมันก็ต้องไปผสมปนไปกับน้ำในคลอง มันก็ทำให้เกิดมลภาวะทางน้ำได้
ทั้งนี้เรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าลำนี้เป็นเรือที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากวัสดุไฟเบอร์กลาส มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด ลำ ซึ่งแต่ละลำจะมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง แผงไว้บนหลังคาเรือ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับระบบไฟส่องสว่างในเรือ และสำรองไว้เป็นพลังงานขับเคลื่อนนอกจากนี้ยังติดตั้งอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย ตลอดจนสามารถรับผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์ โดยมีการออกแบบที่นั่งและทางเดินในเรือให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งยังมีลายกันลื่นตลอดพื้นเรือเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ สามสิบ ที่นั่งต่อลำ รวมถึงผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์ได้ หนึ่ง คัน ความเร็วสูงสุดในการเดินเรืออยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรือสามารถกลับลำได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อลดปัญหาการกลับลำเรือภายในคลอง สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่ง ครั้ง สามารถให้บริการได้นาน สี่ ชั่วโมง และมีระบบ จี พี เอส ติดตามตำแหน่งเรือ รวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิด โดยมีศูนย์ควบคุมติดตามตรวจสอบตลอดช่วงเวลาที่ให้บริการประชาชนตลอดเส้นทาง ห้า กิโลเมตร สิบเอ็ด ท่าเรือด้วยกัน ซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่ สี่ เขต คือเขตพระนคร เขตดุสิต เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย และเขตปทุมวัน นั่นก็คือท่าเรือสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพง เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพง ท่าเรือหัวลำโพง เชื่อมต่อสถานีรถไฟหัวลำโพง ท่าเรือนพวงศ์ ท่าเรือยศเส ท่าเรือกระทรวงพลังงาน ท่าเรือแยกหลานหลวง เชื่อมต่อเรือคลองแสนแสบ ท่าเรือนครสวรรค์ ท่าเรือราชดำเนินนอก ท่าเรือประชาธิปไตย ท่าเรือเทเวศ และท่าเรือตลาดเทวราช เชื่อมต่อเรือด่วนเจ้าพระยาท่าเทเวศ
เป็นความคิดของทางกรุงเทพมหานครที่ จะลดมลภาวะทุกอย่างในระบบขนส่งมวลชนให้ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนนี้เราก็เลยทำขึ้นมาในส่วนของกรุงเทพธนาคมก็ ก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปว่ากรุงเทพธนาคมเอาเรือไฟฟ้ากับเรือน้ำมันดีเซลมาวิ่งคู่กันเพื่อทดลอง นะครับดูความแตกต่างดูความเป็นไปได้ว่าทำได้ไหมณวันนี้เราก็ทำได้แล้วนะครับแล้วเราก็ตอบโจทย์ในส่วนของลด pollution ทุกอย่างได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรายแรกของประเทศไทยถ้าไม่นับโควิดนะครับตอนเราเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็คือเอ่อคนมาใช้เยอะมากเพราะว่า อาจจะเป็นเรื่องของเส้นทางที่เป็นเส้นทางอยู่ในใจกลางเมือง มันจะมีจุดสนใจเยอะนะครับ เช่นวัดวาอารามทั้งหลาย แล้วก็ในส่วนของสถานที่ราชการพิพิธภัณฑ์อะไรที่สำคัญ ผู้โดยสารที่มาใช้ในการเดินทางมันสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาใช้ แล้วก็มันมีที่น่าสนใจคือช่วงเสาร์อาทิตย์ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะกว่าที่เราคิดไว้ ซึ่งจำนวนผู้โดยสารถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ในวันเสาร์อาทิตย์ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เสาร์อาทิตย์ก็ส่วนใหญ่จะเป็น เป็นผู้สูงอายุที่มาใช้นะครับ เพราะว่า เรือของเราก็อำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุด้วย แล้วก็วีลแชร์ก็ใช้ได้ ถ้าเข้าถึงมาปุ๊บเราก็มีตัวไฮดรอลิกยกวีลแชร์ขึ้นลงได้นะครับ
วันธรรมดาให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับแต่ว่าวันธรรมดาจะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนจะเป็นหกโมงถึงเก้าโมงจะเป็นทุกสิบห้านาทีแต่หลังจากเก้าโมงถึงสิบหกนาฬิกาจะเป็นทุกๆครึ่งชั่วโมงครับอันนั้นจะเวลาไม่เร่งด่วนส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มตั้งแต่แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มแล้วก็มีช่วงเวลาเร่งด่วน ตั้งแต่แปดโมงถึงเก้าโมงทุกสิบห้านาทีแล้วก็หลังจากเก้าโมงไปถึงสิบหกนาฬิกาเช่นกัน ก็เป็นทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วก็หลังจากสิบหกนาฬิกาไปถึงหนึ่งทุ่มก็เป็นทุกสิบห้านาทีจะเป็นเช้ากับเย็นนะครับช่วงเวลาเร่งด่วน ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เรือเงียบนั่งสบาย สำหรับผู้โดยสารที่ที่ ไม่ไม่ เร่งรีบมากเพราะว่าเรือของเรานี่ เดินทางแต่ต้นทางถึงปลายทางใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีถึง สามสิบนาทีประมาณนี้ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะชอบบอกว่า เสียงมันเงียบดีมันมัน ไม่รำคาญ
กรุงเทพมหานครได้ทำการฟื้นฟูการขนส่งทางน้ำด้วยการเปิดให้บริการเรือโดยสารไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งเป็นเรือพลังงานไฟฟ้าที่เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที รถไฟเรือด่วนเจ้าพระยาและเรือโดยสารคลองแสนแสบเพื่อให้การเดินทางสะดวกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยพลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังช่วยลดฝุ่นลดภาวะจากควันลดมลพิษทางเสียงไม่มีคราบน้ำมันลงบนผิวน้ำ นับเป็นเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าสายแรกของไทยที่ออกให้บริการมากถึง เจ็ด ลำ โดยให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยเฉลี่ยประมาณ สามสิบเก้า เที่ยวต่อวัน ส่วนวันหยุดราชการโดยเฉลี่ยวันละ ยี่สิบสาม เที่ยว
ก็ถ้ามองอนาคตข้างหน้าก็ในคงจะเป็นส่วนของการเดินทางทางน้ำนะฮะก็คืออย่างที่ทราบว่าเมืองไทยก็ถือว่าเป็นเวนิส ในเอเชียอยู่แล้วซึ่งเส้นทางที่เรา ที่กรุงเทพมหานครมีอยู่ที่มีศักยภาพเนี่ย ประมาณยี่สิบประมาณเกือบสามสิบคลองนะครับซึ่งเราก็กำลังศึกษาพัฒนาในส่วนของกรุงเทพธนาคมนะฮะศึกษาเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาใช้ เอ่อเพื่อให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เราคำนึงที่สุดคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมการเดินเรือในคลองเนี่ย ผมเรียนว่าจากที่ผมทำมาก็คือการที่เอาเรือมาวิ่งในคลองเทคโนโลยีอะไรก็ตามจะเป็น อี วี หรือจะเป็นอะไรก็ตามการหาคนมาเดินเรือการหาประสบการณ์คนเดินเรือการใช้ประสบการณ์ในการบริหารงานพวกนี้มันฝึกฝนกันได้หมดแล้วก็มันทำได้หมดนะครับแต่ว่า คลองสวยน้ำใสเนี่ยผมว่าก็ก็คงต้องขอความร่วมมือให้ประชาชน ริมน้ำหรือประชาชนคนอื่นก็ตามที่แบบไม่ทิ้งขยะลงในน้ำเพราะว่ามันมีส่วนทำให้การเดินเรือเนี่ยติดขัดเพราะว่าเราก็จะอาจจะไม่รู้ว่า มันอาจจะเป็นขยะของท่านก็ได้ที่ทำให้เรือที่ท่านนั่งติดแล้วก็ท่านก็จะไปทำธุระไม่ทันไปทำงานไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ
ก็อยากให้มี ผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะๆอาจจะมีแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมคลองก็ก็เป็นสิ่งที่ดีครับคนทำงานส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้สนใจว่าเรือมันต้อง เป็นเรือไฟฟ้าแต่เขาสนใจแค่ทำความเร็วให้เขาไปทำงานได้แต่ผมว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็อาจจะยอมรับในสิ่งใหม่ๆกับเรือไฟฟ้าก็ได้เพราะว่าก็มีส่วนใหญ่ที่ที่เวลา ลงไปแล้วมันแออัดมันก็ทำให้เขา ไม่ไม่ไม่สบายใจ ในการเดินทาง
นอกจากนี้ทางกรุงเทพมหานครยังมีนโยบายที่จะฟื้นฟูระบบขนส่งทางน้ำในเมืองเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเดินทางของประชาชนอีกทั้งยังลดปริมาณการจราจรบนถนนพร้อมๆไปกับการปรับปรุงคลองทั่วกรุงเทพมหานครให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังทั้งในด้านคุณภาพน้ำและแก้ไขปัญหาการรุกล้ำลำคลอง ดังนั้นทางกรุงเทพมหานครจึงมีนโยบายในการพัฒนาการเดินทางทางน้ำในคลองของกรุงเทพมหานครจำนวน ยี่สิบแปด คลองที่มีศักยภาพเพิ่มเติมเช่นคลองภาษีเจริญและคลองแสนแสบซึ่งในอนาคตเตรียมจัดทำท่าเรืออัจฉริยะโดยจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบริเวณท่าเรือเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้ท่าเรือมีแสงสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีป้ายดิจิทัลแจ้งเวลาเรือที่จะเข้าเทียบท่ามีระบบการให้ข้อมูลการเดินทางที่ทันสมัยและจะพัฒนาให้บริเวณท่าเรือในเส้นทางคลองผดุงกรุงเกษมเป็นจุดการเชื่อมต่อการเดินทางที่หลากหลายอย่างเช่นบริการจักรยานสาธารณะและจัดให้มีจุดชาร์จพลังงานไฟฟ้าสำหรับจักรยานไฟฟ้าและรถใช้พลังงานไฟฟ้าต่างๆตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าเพื่อรองรับการเป็นเมืองอัจฉริยะในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร มาร่วมมือกันเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อบ้านของเรากับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคงโทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส